สวัสดีครับผมวันนี้จะมา สอนวิธีการเปลี่ยนตัว Bidet นะครับรุ่น เค บี สองร้อย นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เราถอดฝา รองนั่งของเดิมออกนะครับถอดสลักออกนะครับก็จะมีด้านล่างนะครับหมุนออกมาเลยแล้วก็ยกตัวฝารองขึ้นมาเลยแล้วก็มาปิดน้ำนะครับผมที่วาล์วน้ำ นะครับไอตัวนี้เราจะต่อน้ำเข้ามาหาตัว Bidet ด้วยนะครับผมเราปิดน้ำเสร็จ ก็จะมีตัวข้อต่อนะครับของ ก๊อกน้ำเปิดเข้ามาตัว Bidet นะครับแล้วก็จะมีสายให้นะครับผม ถอดอันเก่าออกก่อนนะครับผม แล้วก็ใส่ตัวข้อต่อของ KOCOM นะครับที่เราแถมมาในกล่องให้ หมุนให้แน่นนะครับหลังจากนั้นก็เสียบสายเข้าไปนะครับ ข้อต่อก็จะมีสองช่องนะครับช่องแรกก็จะไป เป็นตัวบ่อพักน้ำเอาไว้กดชำระนะครับที่โถเดิมกับอีกช่องหนึ่งก็จะต่อเข้าตัว Bidet นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการถอดนะครับไอตัวยึดนะครับเป็นฐานยึดนะครับของ Bidet พอฐานยึดเสร็จนะครับเราเอามาสวมที่รูเดิมนะครับของตัวชักโครกนะครับผม สวมเข้าไปนะครับตามรูเลยนะครับซ้ายขวาสองอัน แล้วก็ยึดให้แน่นนะครับผม ดูวิธีการถอดกันเลย โอเคก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เสียบลงไปเลยนะครับทั้งสองฝั่ง แล้วก็ไป ใช้ตัวรับนะครับไปหมุนยึดด้านล่างนะครับผม โอเคหมุนยึดให้แน่นนะครับขั้นตอนนี้ไม่งั้นฝารองจะหลุดได้นะครับหมุนให้สุดไปเลย หมุนแน่นๆนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะมีมาต่อน้ำนะครับก็จะเป็นตัว ข้อต่อน้ำนะครับมาต่อฝั่งตัวฝารองนะครับผมแล้วเราจะมีสายเชื่อมให้นะครับอันนี้ก็หมุนให้แน่นไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ตัวฝารองครับมาเสียบเข้ากับฐานที่เรายึดไปนะครับผมก็จะเป็นล็อกของมันพอดีนะครับเสียบเสร็จแล้วก็ใช้สายนะครับมาต่อได้เลย นะครับง่ายมากๆนะครับขั้นตอนนี้ หมุนสายให้แน่นนะครับไม่งั้นน้ำจะรั่วจะซึมได้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับหมุนให้แน่น โอเคแล้วก็เปิดน้ำได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เสียบปลั๊กไฟนะครับผม ปลั๊กไฟแล้วก็ติดไว้สูงๆหน่อยนะครับกันโดนน้ำนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเป็น ทีนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับของตัว Bidet เดี๋ยวเราจะมีคู่มือให้ดูนะครับวิธีการ กดนะครับปุ่มต่างๆมีหน้าที่ทำอะไรนะครับผม